จากการเผยโฉมของปิกอัพ Ford Ranger โฉมใหม่ มีการเผยทั้งรุ่นปกติและ Wildtrak สำหรับเวอร์ชันสมรรถนะสูงอย่าง Ford Ranger Raptor จะมีการเปิดตัวตามมาในภายหลังนะครับ แต่ Ford มีการทิ้งท้ายในวิดีโอเปิดตัวของ All New Ranger พร้อมแสดง คิว อาร์ Code ปริศนา แท้ที่จริงแล้วเป็นกำหนดการเปิดตัวของเวอร์ชัน Raptor นั่นเองนะครับ พร้อมปล่อยภาพทีเซอร์ และเสียงคำรามของเครื่องยนต์สุดโหดจากเสียงเครื่องยนต์ดังกล่าว คาดว่าจะเป็นขุมพลังใหม่ที่ Ford มีการแนะนำ คือเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามพัน ซีซี คาดให้กำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร บางตลาดอาจใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก EcoBoost นอกจากนี้ยังมีการปล่อยทีเซอร์ด้านหน้าของตัวรถ จะเห็นว่าไฟหน้าจะเหมือนกับรุ่นปกติ แต่กระจังหน้าจะเป็นเอกลักษณ์เดิมนะครับ คือจะเป็นอักษร Ford ตาม ดี เอ็น เอ Raptor แน่นอนว่าเวอร์ชันนี้จะเน้นการขับขี่แบบออฟโรด อัปเกรดชุดช่วงล่างใหม่ รองรับการลุยและการขับขี่ในความเร็วสูง สำหรับการเปิดตัว All New Ford Ranger Raptor จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันที่น่าจับตามองนะครับ เนื่องจาก Ford Ranger Raptor ในเมืองไทย มีเสียงตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีเลยนะครับ แม้ราคาจะสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทก็ตาม